ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 หรือ Motor Expo 2021 ที่ถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี ซึ่งในปีนี้งานดังกล่าวนั้นจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1-12 ธันวาคมสำหรับบุคคลทั่วไป โดยมีค่ายยานยนต์กว่า 32 แบรนด์จาก 9 ประเทศ ได้นำรถยนต์พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษมาโชว์ในงาน และตอนนี้ก็ได้ผ่านครึ่งทางของการจัดงานมาแล้ว วันนี้เราจึงจะมาสรุปตัวเลขยอดจองรถยนต์ภายในงานกันว่า ค่ายไหนกวาดยอดจองไปได้มากที่สุด และค่ายไหนที่โดดเด่นขึ้นมาในปีนี้ สำหรับยอดจองรถยนต์ใน 6 วันที่ผ่านมานั้น ค่ายที่รั้งตำแหน่งยอดจองสูงสุดในงานก็คือ TOYOTA ซึ่งมียอดจองสะสมรวม 6 วันอยู่ที่ 1,809 คัน อันดับ 2 Honda รวมยอดจองสะสม 6 วันมีจำนวน 1,541 คัน อันดับที่ 3 Isuzu ซึ่งจัดได้ว่าเป็นค่ายยานยนต์ที่มีรถถูกส่งลุยตลาดน้อยรุ่นที่สุด แต่ก็ยังสามารถรั้งตำแหน่งในอันดับท็อป 3 จนได้ หลังจากช่วงแรกของงานนั้นอยู่ในอันดับที่ 4 รองจาก Mazda อันดับที่ 4 Mazda มียอดจองรวม 6 วันอยู่ที่ 1,034 คัน และอันดับที่ 5 MG มียอดจองรวม 6 วันอยู่ที่ 541 คัน ซึ่งถือว่าน่าสนใจอย่างมากที่แบรนด์ MG นั้นสามารถรั้งอันดับในท็อป 5 ได้ แต่ก็ต้องติดตามต่ออีกครึ่งทางว่าจะสามารถรั้งตำแหน่งดังกล่าวนั้นจนจบงานได้หรือไม่ ส่วนอันดับที่ 6 นั้นเป็น Suzuki มียอดจองรวม 6 วันอยู่ที่ 518 คัน และอันดับ 7 ถึงอันดับ 10 นั้นคือ Mercedes-Benz Ford Mitsubishi Nissan ตามลำดับ ส่วนอันดับที่ 11 นั้นก็จัดว่าน่าสนใจเช่นกัน เนื่องจากเป็นแบรนด์น้องใหม่อย่าง Haval จาก Great Wall Motor ที่เพิ่งจะเริ่มส่งมอบรถยนต์ได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา โดยตัวเลขยอดจองในงานตลอด 6 วันที่ผ่านมานั้นอยู่ที่ 337 คัน น้อยกว่าอันดับ 10 อย่างนิสสันอยู่เพียง 9 คันเท่านั้น ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังจบงานนั้น Great Wall Motor จะสามารถขึ้นเป็นท็อป 10 ได้หรือไม่ ส่วนอันดับที่ 12-15 นั้นคือ BMW Hyundai Subaru และ Peugeot ตามลำดับ